สวัสดีค่ะ อ่ามื้อนี้มาพ้อกันกับยายรีวิถีเกษตรนะคะ เฮามาอัปเดตลูกข้าวให้เบิ่งนะคะ ที่เฮาเว้าให้ฟังเนาะมื้อนั้นมาถ่ายให้เบิ่งว่าลูกข้าวเฮาเป็นจั่งใด มื้อนี้มาอัปเดตนะคะ สิได้ข้าวไก่อยู่เด้เนาะพี่น้องคันเฮาเฮ็ดเอาอีหลี ตอนแรกว่าสิปล่อยถิ่มมันสิเป็นจั่งใดเนาะปล่อยงัวกินอยู่งัวเพิ่นก็กินอยู่แต่งัวงัววาสนาน้อยเพิ่นก็กินบ่บ่เบิดแหมพี่น้อง กินอยู่ข้างล่างนี่ล่ะแต่ข้างเทิงเพิ่นเพิ่นบ่กินนะเพิ่นบ่กิน บัดนี้มาย่างลงมามาย่างเบิ่งในไร่นาอีหลีป๊าดข้าวคือไคคืองามเติบซั้นเดะ เดี๋ยวสิบอกสามีลงมาเบิ่งอยู่ นี่ค่ะ นี่คือคือข้าวกำลังถอก ลูกข้าวกำลังถอกเด้ค่ะนี่ เนี่ย ถอกทุกต้นที่ที่เขายังไหมค่ะ หมายถึงว่า อ่าต้นที่เราตัดแล้วเนาะมันถอกขึ้นมาใหม่เบิดไหม นี่แหละค่ะ แต่เพิ่นก็สิฮวงน้อยน้อยกว่าเก่าตามตามเดิมเนาะตามตามเก่าแต่ว่าหั้งถอกทุกทุกต้นไหมค่ะ นี่นี่นี่มาเบิ่ง อันนี้เอาประสบการณ์มาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย อันปีหน้าสิเฮ็ดข้าวดอเพิ่นสิได้ข้าวสองรอบซะได้บุเบิ่งทรงเพิ่นเนาะค่ะ งามเติบอยู่เดะ อีกจักมื้อก็สิได้เกี่ยวแล้วนะเดือนหนึ่งน่าสิได้เกี่ยวอยู่เดะนี่คันจั่งแม่น เกี่ยวก็สิเกี่ยวพอได้ข้าวไก่นี่ล่ะพี่น้องเพราะว่ามันสิบ่เสมอกันปานใดมีเทิงหมู่กองแล้วนี่กองแล้วจั่งซี้หางใสแล้วก็มีนะคะ แล้วก็มีหมู่กำลังถอกนี่คือกำลังถอกแบบเนี้ยกำลังบ้านเราเอิ้นซุมเนาะ ใช่ไหมคะมันก็สิหมุนเนาะส่วนมันส่วนมันนั่นได้เกี่ยวพร้อมกันหมดนี่ หมู่นี้ก็สิแก่ขอบก็บ่จักเนาะหมู่ที่เป็นหางใสนะคะเพราะปีนี้เราบ่ได้เตรียมตัวปานใด หมายถึงว่าบ่ได้เตรียมพร้อมของของท่อนอ่าต้นพันธุ์เพิ่นเนี่ย ถ้าปีหน้าคันเราเฮ็ดแล้วเรามีประสบการณ์ว่า อ่าคันความชื้นพอส่ำนี้ คือจั่งปีนี้ เราน่าสิเฮ็ดรอบสองได้อยู่จั่งซี้แหมค่ะ เนาะตัดต่อเฟียงให้มันเสมอกัน ขึ้นพร้อมกันหมดแปลงเลยจั่งซี้แล้วก็ อ่าอัดน้ำใส่ใส่ปุ๋ยจั่งซี้แหมค่ะอาจสิได้รอบสองอยู่เดะเนาะพี่น้อง อันนี้มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะข้าวงามแหมพอเขาลงมาตอนแรกก็เบิ่งแต่เทิงกันแท้เทิงกันแท้ บัดนี้ลงมาเบิ่งในแปลงเฮ้ย มันก็น่าสิโอเคอยู่เดะนี่ เก็บต่อตะฮวงแล้วก็สิเอาไปไว้ท่าไก่จั่งซี้แหมเป็นข้าวไก่จั่งซี้ก็น่าสิได้อยู่เนาะดีกว่า ดีกว่าเราสิปล่อยถิ้มพี่น้องนาเจ็ดไร่ก็สิบ่ได้หลายเติบอยู่บ่แล้วเบิ่งลักษณะเพิ่นคือจั่งข้าว ใหญ่เติบอยู่เดะค่ะนี่เนาะงามเติบอยู่ อันบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังปุ๋ยก็บ่ได้ใส่น้ำก็ใช้ความชื้นเก่าของเขานี่ล่ะ เบิ่งแล้วน่าจะโอเคอยู่ โอ้ อ่าเฮ็ดไปทั่วไปทีปเนาะยายลีก็เลยเนาะพี่น้อง อ่าโอเคมื้อนี้ก็ อันพามาอัปเดต ข้าวรอบสองของเพิ่น นะคะสิได้ส่ำใดนะก็บ่รู้ดอก แต่ว่างาม งามอยู่งามเบิดล่ะยายลีนะ มีหยังก็งามมีหยังก็ดีนะคะ โอเคเลยพี่น้อง ไผอยากเฮ็ดลองเบิ่งเด้อนี่ เฮ็ดข้าวดอแล้วก็ ซั่วหมู่สิได้เกี่ยวก็จะได้อีกรอบหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะ เนาะ การเกษตรบ่มีที่สิ้นสุดพี่น้อง การทดลองเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ มื้อนี้ก็เอาแนวมาฝากส่ำนี้ก่อนเด้อ